ครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาติดตั้งนะครับผนังครับให้ให้ลูกค้าหรือให้ช่างได้ดูนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งผนังนะครับ เราก็ มันจะมีกรอบนะครับมีกรอบเป็นเหล็กฉากนะครับ นี่ มีกรอบเป็นเหล็กฉากบนล่างนะครับ เราสามารถใช้เป็นเหล็กฉากหรือเป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับที่มันมันมีความแข็งแรง สักหน่อยนะครับเพื่อที่จะยึดกับผนังนะครับทั้งบนและก็ล่าง ทั้งล่างและก็บนนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับแนะนำให้ซีลซิลิโคนนะครับซีลซิลิโคน ไป รอบนึงก่อนนะครับซีลรอบในแล้วก็พอผนังใส่เสร็จก็จะมีการซีลรอบนอกหลังจากจบงานนะครับ และแนะนำนะครับถ้าเป็นผนังภายนอกนะครับก็ขอให้ ช่างนะครับเจาะรูนะครับเพื่อเป็นรูดักน้ำ สมมุติว่า เป็นผนังภายนอกนะครับจะมีน้ำสาดเข้ามาบางทีอาจจะมีน้ำเข้าสู่ผนังด้านในได้เราจึงเจาะรูเป็นระยะนะครับเจาะรูไปที่เด็กเหล็กฉากนะครับแล้วก็มีรูระบายออกด้านนอกด้วยนะครับเป็นระยะระยะไปนะครับ ต่อไปนะครับก็ติดตั้งผนังนะครับ เราก็ยกผนังมานะครับยกผนังมาบนล่าง ยกใส่รางแล้วก็ลูดเข้ามานะครับอ่า โอเคค่อยๆลูดเข้ามาแล้วติดด้านบนติดด้านบน
ใหญ่มันติดเด็กฉากเด้อติดคน นี่
อย่างนี้เลยนะครับ เข้าหรือยัง
เอาแล้วครับ
อ่าเหลือด้านบนอยู่หน่อยนึงอ่าด้าน
ร้านเนี่ยติดเขาครับ
ที่ เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการยึดสกรูนะครับ ไปหนึ่งตัวก่อนนะครับ
อีเบ
อ่าเป็น แนะนำให้เป็นดีเบตนะครับ เป็นใช้ดีเบตยิงนะครับเจาะนะครับ ยึดตรงกลางไปหนึ่งตัวก่อนนะครับ โอเค เมื่อยึดหนึ่งตัวแล้วนะครับเราก็จะมาทำการจับฉากตรงนี้นะครับ จับฉากหรือระดับน้ำมาก่อน เห็นไหม จับฉากมาก็ได้